เคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินชา เคยภาวนาแต่ฉันเริ่มราอา ยิ่งเธอทำไรยิ่งดูน่าเวทนา ช่วยทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา dum da da dum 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 da da dum da da dum dum
โอ้
นี่ครับ
ย <sighs> คุ้มแล้ววันนี้ โอเคแล้วล่ะ สบายใจ
สบายใจแล้วเหรอครับ
แต่จริงๆมีอีกหนึ่งท่อนที่มี เอฟ เจ คนหนึ่งที่เขาเป็นแฟนคลับของคุณมากๆ
เอฟเจ
เขาอยากฟัง F คือเอ่อคนที่เมื่อสักครู่นี้ก็เจอนะคะเอฟเจ
อ๋อโอเคครับ
ว่านวันวาน
อ๋อว่านวันวาน
นะคะ เขาอยากฟังประโยคอยากให้ให้เจฟร้องประโยคที่อะไรกะโหลกใบนั้น
ไร้สิ่งใดเหรอครับ
ไรอ่า
เนี่ยผมเลือกไม่ร้องเลยนะเนี่ยผมไม่เคยไปแล้วไปไปร้อง
อยาก ขอ
ตอนโปรโมทเนี่ยไม่เคยร้องเลยนะครับ
ขอรอหมายถึงพี่อ่ะขอ ขอให้เจฟร้อง
ร้อง เออโอเคครับผม คำรุนแรงที่ชอบบอกคำโกหกที่ชอบหลอกเธอคงจำไม่ได้หรอก กะโหลกใบนั้นไร้สิ่งใด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ